วันนี้พามาดูรถครอบครัวค่ะ นี่เลยค่ะ Toyota Fortuner Legender สีดำ เดิม โรงงานไม่ชนไม่จมน้ำ กล้อง สามหกศูนย์ เซ็นเซอร์หน้าหลังไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ได้ล้อแม็กนี่เลย สี two-tone ของ Toyota ค่ะ แล้วก็ยางติดรถนะคะ สวยเดิม สีดำดุดันมาก ๆ ค่ะ ใครที่กำลังตามหา Toyota Fortuner Legender ตัวนี้ใหม่มวกๆนะคะ เฉียดป้ายแดงแน่นอนปี สองพันยี่สิบสาม อีกแล้วนะคะ นี่เลยมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวหนูฝ้ายปลดล็อกแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บนะคะอืมไฟท้ายสวยด้วยค่ะ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าภายในนะคะ จะได้เบาะสีดำตัดแดงค่ะ เป็นรุ่นเฉพาะของ Legender ค่ะ หลังคาดำแบบนี้เลย แอร์รังแอร์ราวตลอดทั้งแถวกระจกตัดแสงออโต้ให้มาครบเลยค่ะ ดูดีมากๆ ไป เดี๋ยวหนูพาไปดูด้านใน เลยค่ะ แล้วเราค่อยมาดูน็อตรอบคันกันนะคะ นี่เปิดปุ๊บ ได้กุญแจ keyless ปุ่ม push start แอร์แบ็กรอบคัน และก็ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์สี่หมื่นสามพันเท่านั้นเองนะคะ มีระบบตั้งความเร็วนะคะ นี่เป็นระบบตั้งความเร็วให้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดของรถนะคะ เตือนก่อนชน เตือนออกนอกเลนให้มาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายนะคะ สั่งการด้วยเสียง ส่วนจออันนี้ก็อัปเกรดมาแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto จ้ะ แล้วก็ได้ Air Auto มา ตัวนี้ให้มาเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ถึง สอง โหมด Eco กับ Normal ค่ะ แล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ นี่เลย เบาะเนียนนะคะ ไม่ขาดไม่ล้มไม่ชำรุดค่ะ มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะในตัวนี้ และก็ได้กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานเป็น Legender แท้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าใหม่นะ ตัวเดิมเลย อ่า นี่มา ด้านหลังนะคะ ก็ให้ที่ชาร์จบงชาร์จแบตมาถึง สอง จุด อันนี้เขาก็คือให้ทำถึงนะคะ ให้ถึงแล้วนะ ในรุ่น Fortuner นะ ให้มาเยอะเหมือนกันค่ะนี่ แล้วก็ไฟของเขานะคะจะเป็นสีขาวแล้วนะคะ สว่างไสว ปรับแรงลมได้ ตั้งออโต้ได้ ด้านหลังตั้งได้หมดเลย แล้วก็มีไฟ ambient light ให้ด้วยหนูไฟซูมก่อน นี่ค่ะ ให้ไฟ ambient light มาด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ เป็นตัว Legender แท้จะต้องเป็นแบบนี้เลย เขาจะแต่งให้หมดเลยดูนะคะ สวยมากนะ อันนี้ไฟ ambient light นะคะ สวยๆนะคะ สภาพดี การันตี ห้า ดาวจ้า รถสวยสภาพดีไม่น้อย สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามหนูฝ้ายได้เลย ศูนย์หกสี่หก สี่เก้า เก้าสองสี่เจ็ดจ้ะหรือจะเข้ามาดูรถที่แก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะ ออกได้ทุกคนออกได้ทุกอาชีพค่ะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทชอบต่อรองได้ค่ะ สมมุติว่าลูกค้าจัดเต็มไม่ดาวนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ออกง่ายอนุมัติไวรู้ผลทันทีค่ะ อาชีพอะไรก็ออกได้ไม่มีเค ไม่เดินบัญชีไม่มีสลิปเจ้าของกิจการออกได้หมดเลยที่แก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชจ้า